เลนส์หลัก 50 ล้านตัวนี้เนี่ยขนาดเซนเซอร์เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเป็นปกติของ rate ราคานี้นะครับเอาไปใช้งานทั่วไปมาเนี่ยโอเคมาก อย่างหนึ่งคือถ่ายรูปให้สวยง่าย ถ่ายวิว ถ่ายคน ถ่ายอาหาร จะถ่าย stack ภาพทั่วๆไปกลางวันกลางคืนน้องเอาอยู่หมด รวมถึงตัว vivo เนี่ยเขามีลูกเล่นมาให้เยอะมาก ROV ผมไปลอง hack มาแล้วนะ ให้มันเล่นแบบ 110 frame rate มันเล่นได้ แต่ว่า setting ที่เหมาะสมกับน้องที่สุดเนี่ยคือ 60 เฟรม ถ้าเปิด 60 เฟรม เปิดกราฟิกระดับสูง frame rate 60 เล่นไปสัก 20 นาที 30 นาทีเนี่ย frame rate 60 เกาะๆเลยครับ แล้วก็ความร้อนขึ้นมันน้อยมากนะครับกราบถึงบ้านครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ vivo ชื่อรุ่นว่า vivo Y100 5G แหม Y100 สักด้วยไม่ใช่ Y ร้ายนะครับ vivo Y100 จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเริ่มต้นของทางฝั่ง vivo ที่ให้สเปคมาคาบเกี่ยวกับ V Series ของตัวเองมากๆ แล้วก็วันที่ผมได้มาเนี่ยที่ผมบอกก่อนว่าผมได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวในประเทศไทยนั้น ผมยังไม่ทราบราคาอย่างแน่ชัด คาดการณ์กันไว้ว่าราคาน่าจะไม่เกินหมื่น สิ่งหนึ่งที่คุณจะสามารถคาดหวังได้จากตัวน้องเขาเลยคือเรื่องของตัวหน้าจอ เรื่องของตัวลำโพง เรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น เรื่องของตัวดีไซน์ และที่สำคัญครับถ้าเพื่อนๆ pre-order ช่วงเปิดตัวจะได้รับประกันตัวเครื่องเพิ่มเป็น 2 ปี จะได้รับประกันหน้าจอแตก 2 ปี 1 ครั้งกลับบ้านไปด้วย นี่คือสิ่งที่ vivo Y100 ให้คุณได้ครับ ตัวพรีวิวแกะกล่องพร้อมกับสเปคแบบละเอียดของ vivo Y100 5G ผมได้ทำไว้ให้แล้วในช่องรองก็คือช่องตั้มยังใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูได้แล้วกันเนาะสเปคแบบคร่าวๆมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate หน้าจอ 120 Hz ความพิเศษของหน้าจอใน vivo Y100 5G รุ่นนี้อยู่ที่ความสว่างครับ สมาร์ทโฟนราคาไม่เกินหมื่นที่ให้จอ AMOLED มามักจะมีความสว่างค่อนข้างน้อย อย่างเช่น 800 nit 900 nit กันประมาณนี้ แต่ว่า vivo Y100 5G ครับให้มาสูงสุดอยู่ที่ 1,800 nit สว่างมากๆ ยังไม่พอครับ รุ่นนี้ยังรองรับการสแกนนิ้วใต้จอด้วย CPU ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ที่ให้มาครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจากทางฝั่ง Qualcomm ก็คือ Snapdragon 4 Gen 2 ผลิตอยู่บนเทคโนโลยีแบบ 4 นาโนเมตร จุดเด่นของ CPU นี้เลยคือแรงพอสมควรแล้วก็เน้นประหยัดพลังงานมากๆ ได้ความสดใหม่ ได้โมเด็ม 5G ตัวใหม่ Snapdragon X61 5G ที่ถือว่าประหยัดพลังงานเวอร์ๆเลยในตัวนี้นะมี RAM แล้วก็ ROM อยู่แค่ความจุเดียวเท่านั้นก็คือ RAM 8 ROM 256 กิกฟังไม่ผิดครับ สมาร์ทโฟน Android ราคาต่ำหมื่น ตอนนี้ส่วนใหญ่ให้มาเป็น 256 กันหมดแล้ว ถ้า 256 หรือว่า 256 กิกยังไม่พอ ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกจากตัวถาด Hybrid Slot ในซิม 2 นะ ได้อีกประมาณ1เทราไบต์แบตเตอรี่ที่ให้มาด้านในครับ ให้มา 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge ที่เยอะที่สุดแล้วเท่าที่ราคานี้จะให้ได้ 80 วัตต์อะแดปเตอร์ชาร์จ สายชาร์จ เคส และฟิล์ม ให้มาเลยในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มสักอย่างเดียว กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัก 50 ล้าน 8 ล้าน แล้วก็เซ็นเซอร์ flicker จุดเด่นของเขาอยู่ตรงที่ลูกเล่นหรือว่าโหมดที่เขาให้มาอย่างเช่น bokeh flare bokeh portrait ทั้งหลายแหล่ที่ port มาจากตัว V Series ราคาหมื่นกว่าบาทตัวนี้ได้ด้วย เดี๋ยวลองให้ดูเป็นยังไง ส่วนฟีเจอร์เสริมอื่นๆอย่างเช่นการกันน้ำกันฝุ่น ตัวนี้ก็สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ IP54 ลำโพงคู่พร้อมกับฟีเจอร์ boost เสียง 300% แบบ High Res Audio ที่สำคัญครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มี 2 สีให้เลือกก็คือสีดำแล้วก็สีม่วง ถ้าเป็นสีม่วงตรงผิวข้างหลังของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Eco Leather เหมือนคล้ายๆกับหนังสังเคราะห์ที่ทนมากๆ แล้วก็ให้ความพรีเมียมในการจับถือแบบสุดๆเลยกับราคานี้ ประมาณนี้สำหรับตัวสเปคของน้องเขาแบบคร่าวๆ เริ่มกันที่การใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับว่าแบบน้องใช้งานทั่วๆไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จุดที่ผม happy มากๆในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็คือเรื่องของตัวหน้าจอแล้วก็ UI รวมถึง CPU กับ RAM ROM ที่ให้มาทำให้เราใช้งานโซเชียลมีเดียได้ดีมากๆ Snapdragon 4 Series ในภาพจำของเรามาอยู่ในมือถือราคา 5,000 6,000 กันมาโดยตลอด พออยู่ในสมาร์ทโฟนที่มันกระดึบขึ้นมานิดนึงใกล้ๆจะแตะหมื่นเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่า ผลปรากฏว่าจอ 120 Hz กับ Snapdragon 4 Gen 2 ไปด้วยกันได้ อย่างผมเคยเล่น 4 Gen 1 มาก่อน ผมเคยเล่น 465 มาก่อน พวกเนี้ยขับจอ 120 ไม่ค่อยลื่น แต่ว่า 4 Gen 2 เนี่ยลื่นมาก ลื่นจนถึงขั้นที่ว่าแบบผมกับแบงค์เกมจ๋าไปใช้งานมาเนี่ยถ้าไม่ได้บอกว่าเป็น 4 ซีรีส์ก็คงคิดว่ามันคือ 6 ซีรีส์คือมันลื่นมากขนาดนั้นจริงๆครับ ถ้าคุณอยากจะได้สมาร์ทโฟนที่ใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไปลื่นนะ เอาแบบ feel 120 แบบเต็มๆเลยนะ ตัวนี้ให้ได้ รวมถึงด้วยความที่เป็นซีรีส์ 4 มันจะประหยัดพลังงานแล้วก็ร้อนน้อยเวอร์ๆเลย อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ยแหละ คือ feeling การ touch ดีอยู่แล้ว แล้วก็พอมาผนวกกับจอที่เป็น gen ใหม่ของเขาเป็นจอ AMOLED เอาไปใช้งานกลางแจ้งนี่คือถือว่าฟินมากๆ และถ้าเป็นสายทำงานกลางแจ้งหนักๆบางทีอาจจะฝนตกบ้างเจอฝุ่นบ้างทำงานหน้าไซต์งานบ้างขับ Grab บ้างอะไรเงี้ยสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็จะเหมาะขึ้นไปอีกหนึ่ง step เพราะว่าเวลาเราไปอยู่กลางแจ้งเนี่ยถ้าจอมันไม่ได้สว่างเวอร์มันใช้งานลำบาก แล้วก็ความปลอดภัยในการใช้งานครับน้องมาพร้อมกับ FunTouch OS 14 หรือว่า Android 14 ยิ่งปลอดภัยเข้าไปอีก เรียกว่าปลอดภัยที่สุดแล้วก็ว่าได้ในวันนี้ของสมาร์ทโฟน Android ดังนั้นคุณซื้อไปแล้วใช้งานทั่วไปได้แบบอุ่นใจอย่างแน่นอน อีกด้านหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม happy กับน้องเขาเหมือนกันก็จะเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลง อย่างที่บอกว่าโอเคจอเป็น AMOLED สีสันสดสวยสว่าง แต่เขามาพร้อมกับลำโพงที่ดังมากๆในราคานี้ผมเล่นสมาร์ทโฟนที่ลำโพงดังกันมาเยอะ แต่ตัวนี้ผมว่าท่านนับใน rate ราคานี้นะน่าจะอยู่ในระดับบนๆเลย 1 มิติลำโพงดี 2 ความดังเนี่ยเราสามารถ boost ได้หลายแบบ เราอาจจะใช้งานทั่วๆไปก็ได้ สมมติว่าโอเคเราอาจจะไถคลิป TikTok ดูอะไรเงี้ยเสียงไม่ต้องดังมากก็ได้ 60-70%พอละ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการที่จะฟังข่าวด่วนแบบเอ้ยทำงานอยู่จะเปิดมือถือวางไว้ไกลๆ เราสามารถ boost เสียงน้องขึ้นมาได้เป็น 200%หรือถ้าเราตั้งวงกับเพื่อนๆปาร์ตี้กันอะไรกันอยากจะให้เสียงมันดังขึ้นมาอีกแล้วก็กด boost ขึ้นมาเป็น 300%ก็ได้ เสียงระดับ 100% 200%แล้วก็ 300%ความดังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาครั้งละประมาณ 10-15%อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากเห็นก็คือการใช้งาน Multi Window หลายๆท่านหรือแม้กระทั่งผมเองตอนที่ได้น้องมาเนี่ยเรามีความกังวลว่าเอ้ย Snapdragon 4 Series อ่ะใช้งาน Multi Window มันจะลื่นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ผมเปิด Facebook ไว้แล้วกันเปิด Facebook ไว้ แล้วก็เปิด 2 หน้าจอปุ๊บ อีกอันนึงผมอาจจะเปิด YouTube ไว้ก็ได้ ปึ๊บโอเค อันนี้ Mr. Beast ก็เล่นคลิปไปนะครับ สังเกตดูว่าการใช้งาน Multi Window เนี่ยไม่มีอาการกระตุกเลยนะ ถ้า 2 แอปคุณคิดว่ามันสุดแล้วยังครับ สไลด์ออกข้างๆ ผมอาจจะเปิดตัวอัลบั้มเพิ่มขึ้นมาเป็น 3 แอปอย่างเงี้ยได้ ตอนนี้ผมเปิด 3 แอปอยู่นะ ตอบคำถามได้เลยนะครับว่า 4 Gen 2 แรงพอไหมในการใช้งานโซเชียลมีเดียสำหรับผมเหลือเฟือมากๆ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผม happy ในการใช้งานน้องก็จะเป็นเรื่องของความบางเบา ตัว vivo Y100 5G เนี่ยให้เครื่องที่บางมาในระดับแบบ 7.7 7.8 มิลลิเมตรมา ซึ่งถือว่าบางมากๆ แล้วก็น้ำหนักครับอยู่แค่ประมาณแบบ 180 กว่ากรัม หรือว่าไม่ก็ 190 กรัมเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าใช้งานไปนานๆ ฟิล์มเสื่อม ฟิล์มเด้ง ฟิล์มอะไรก็ตามแต่ คุณสามารถไปที่ศูนย์ของ vivo ใกล้บ้าน แล้วขอให้เขาเปลี่ยนให้ได้ฟรี หรือถ้ามันสกปรกมากๆ มีรอยคราบมือ มีอะไรอยู่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นหนัง Eco Leather เราไม่กล้าทำความสะอาด ให้พนักงานทำความสะอาดให้ได้ไหมที่ศูนย์บริการของ vivo คำตอบคือได้และฟรีด้วยสำหรับผมนะ ถ้าคุณจะซื้อไปเพื่อใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไป คุณจัดได้เลยครับหัวข้อถัดไปที่จะคุยก็เป็นเรื่องของการใช้งานด้านการถ่ายรูป เพราะว่าจริงๆแล้วน้องเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้เน้นการถ่ายรูปมากๆ แต่ว่าไปลองถ่ายรูปมาก็มีหลาย ๆ มุมที่ผมชอบแล้วกัน อันดับแรกเลนส์หลัก 50 ล้าน เลนส์หลัก 50 ล้านตัวนี้เนี่ยขนาดเซนเซอร์เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเป็นปกติของ rate ราคานี้นะครับเอาไปใช้งานทั่วๆไปมาเนี่ยโอเคมาก อย่างหนึ่งคือถ่ายรูปให้สวยง่าย ถ่ายวิว ถ่ายคน ถ่ายอาหาร จะถ่าย stack ภาพทั่วๆไป กลางวันกลางคืนน้องเอาอยู่หมด รวมถึงตัว vivo เนี่ยเขามีลูกเล่นมาให้เยอะมาก ตัวภาพถ่ายเนี่ย vivo จะมีลูกเล่นมาให้ 2 อัน ก็คือตัว multi filter สังเกตดูว่าฟิลเตอร์จะเยอะมากเป็น 10 อัน แล้วก็ตัว lighting effect lighting effect เนี่ยก็จะมีเหมือนกันเลยกับ vivo V30 มีตั้งแต่แสงปกติ แสงปาดหน้า แสงปาดหลัง แสงเงา แสงอะไรเพียบเลยให้คุณได้ลองใช้งานกัน ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับ vivo อยู่แล้วเห็น lighting effect แบบนี้ชอบอยากใช้งานอยู่ตัวนี้มีมาให้ แต่ถ้าเพื่อนๆไปที่โหมด portrait หรือว่าโหมดในการถ่ายคนเขาจะโชว์ขึ้นมาเลยว่าในนี้คุณสามารถถ่าย portrait ด้วย bokeh หลากหลายรูปแบบได้ ในความหมายของหลากหลายรูปแบบก็คือคุณสามารถ mix and match bokeh เข้าด้วยกันได้ อยากได้หน้า beauty ประมาณนี้ควบคู่กับ bokeh ประมาณนี้ได้ไหมคำตอบคือได้ หรือว่าอยากได้ lighting effect แบบนี้มีไหมมี หรือ lighting effect แบบนี้คู่กับ bokeh แบบนี้มีไหมมี ผมให้มาดูนิดหนึ่งตรงนี้เป็นฟีเจอร์ลับที่น้องเขาซ่อนอยู่ข้างล่าง ตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีด้วยซ้ำก็คือ bokeh flare portrait ของ vivo ในนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา bokeh เป็นรูปแบบไหน คุณจะเอา bokeh เป็นกลมๆก็ได้ หรือคุณจะเอา bokeh เป็นแบบรูปหัวใจก็ได้ bokeh flare พวกนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่ใน V series ของ vivo เท่านั้น ถ้ารุ่นธรรมดาทั่วๆไปจะไม่มี เพราะมันทำยาก มันเป็นซอฟต์แวร์พิเศษ แต่ Y100 มีครับ ยังไม่พอเว้ย เราสามารถเอา bokeh พวกนี้ที่ผมเซตไว้นะ สมมติผมเซตซากุระนะ ไป mix and match กับตัวสไตล์ที่ vivo มีมาให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายพวกนี้ได้ อีกเลนส์หนึ่งที่ไปลองใช้งานมาก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide Ultra Wide ตัวนี้ความละเอียดค่อนข้างน้อยไปนิดนึงก็คือ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เท่าที่ไปลองใช้งานมานะ ถ้าเป็นกลางวันค่อนข้างโอเค ก็ยังให้สีสันที่โอเคอยู่รายละเอียดระดับกลางๆ ถ้าถ่ายลงโซเชียลแล้วไม่ได้ crop ดูเนี่ยแยกไม่ค่อยออก แต่ว่าถ้า crop ดูเมื่อไหร่ก็ยังเห็นอยู่ว่าเม็ดพิกเซลมันค่อนข้างจะแยกๆออกจากกัน ก็รู้สึกว่าโอเคไม่ได้โหดเวอร์ แล้วก็กลางคืนจะเห็นได้เลยครับว่ามันมืดมาก ถ้าใช้เลนส์หลักในช่วงกลางคืนได้นะ แนะนำให้ใช้เลนส์หลักดีกว่า บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันมีเลนส์ ultra wide มาแล้วอ่ะพี่อยากจะใช้งานมันอ่ะช่วยเปิดแฟลชให้หน่อยได้ไหมได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะที่ผมได้ลองเล่นของ vivo มาแล้วสามารถใช้งานแฟลชกับเลนส์ ultra wide ได้ ซึ่งไม่ใช่ทุกรุ่นที่จะเปิดแฟลชแล้วก็ใช้เลนส์ ultra wide ได้ ตัวนี้ทำได้ก็ทดแทนได้ในกรณีที่คุณอยากจะใช้งานน้องเขาช่วงกลางคืนแล้วกัน ภาพนิ่งกล้องหน้าที่ให้มาเนี่ยเป็นความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ถามว่าโหดไหมไม่โหดครับ แล้วก็ผมเองคาดหวังเหมือนกันว่าแบบvivo น่าจะใส่กล้องหน้าที่ความละเอียดสูงกว่านี้มาให้นิดนึง เพราะว่า vivo Y Series Gen ก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นก็ให้กล้องหน้ากันมาแบบ 16 ล้านแล้ว แต่ว่าตัวนี้ถอยกลับไปเป็น 8 ล้านอีกรอบก็เลยงงๆอยู่ว่าแบบเอ๊ยยังไงดี โอเค ถ้าคุณรับได้ว่ามันคือกล้องหน้า 8 ล้าน แล้วไม่ได้ใช้งานบ่อยอะไรขนาดนั้นเนี่ยอยากเห็นแค่ว่าตัวอย่างมันดีแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันได้เปรียบคนอื่นเลยก็คือลูกเล่น <laughs> ฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำ beauty ฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับตัวการทำ portrait หรือว่าจะเป็นตัว lighting effect ซึ่งมักจะมีให้กับกล้องหลักตัวนี้ให้ lighting effect กับกล้องหน้าด้วยก็ถ้าเด่นนะจะไปเด่นในด้านลูกเล่นซะมากกว่าที่จะเป็นตัวคุณภาพไฟล์ถ้าเราไปลองมาส่วนใหญ่เวลาจะถ่ายน้องให้มันสนุกเนี่ยจะต้องเปิดลูกเล่นอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดว่าใช้แบบกล้องหน้าดิบๆถ่ายเนี่ยอาจจะลำบากแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ งานวิดีโอกล้องหลักสามารถถ่ายได้ที่สูงสุดที่ Full HD 30 ทั้งเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide แล้วก็กล้องหน้าเลยนะแต่ว่าบอกก่อนนิดนึงว่าไม่ใช่ความผิดของ vivo <laughs> เป็นข้อจำกัดของ Snapdragon 4 Gen 2 ถ้าคุณรับได้แล้วว่าคุณใช้แค่ Full HD มันโอเคหรือเปล่า อย่างแรกก่อนเลย frame rate ตอนกลางวันค่อนข้างดี กันสั่น EIS พอใช้งานได้ คุณภาพไฟล์ การ auto focus อะไรพวกนี้ครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ค่อนมาทางดีเลย แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่มันไม่ work ก็คือ ถ้าคุณไปถ่ายวิดีโอกลางคืน น้องจะมีอาการ frame rate drop ได้ง่าย กันสั่น EIS จะมีความแบบยึกยึกยือยือให้เห็นเยอะพอสมควร แล้วก็ frame rate เนี่ยจะมาไม่เต็ม 30 มันจะ drop ลงไปเหลือประมาณ 24 เฟรมหรือว่า 25 เฟรม วิธีแก้ครับง่ายมาก ปิดกันสั่น EIS โอเค ภาพมันจะไม่ smooth เพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยทั้งเลนส์หลักทั้งเลนส์ ultra wide แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยไม่มีกันสั่น OIS มาให้ แต่ว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น frame rate นิ่งขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกว่าภาพมันจะโยเยโยเย frame rate ที่ได้ดีกว่าเดิมเยอะหรือว่าถ้าเพื่อนๆถ่ายช่วงกลางวัน แล้วพอจะมือนิ่งๆนิดนึง อยากจะถ่ายอะไรให้มันดู smooth เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่รู้สึกว่าภาพมัน shake จนเกินไปนะ ก็แนะนำให้ปิดเหมือนกันเพราะว่าคุณจะได้ความกว้างเพิ่มมาเนี่ยประมาณ 5-10%เลย เทียบแล้วว่าราคานี้ได้แบบนี้ดีไหมสำหรับผมก็คงประมาณสัก8เต็ม10แล้วกันอยู่ในเกณฑ์ทั่วๆไปค่อนข้างดี แต่ว่าไม่ได้ดีเวอร์ๆแล้วก็น้องสามารถที่จะต่อไมค์แยกได้ ไม่ว่าจะเป็นไมค์แบบสาย Type C หรือจะเป็นหูฟัง Type C หรือจะเป็นไมค์ wireless อย่างเช่น DJI ไมค์อะไรเงี้ยครับก็สามารถมาเสียบน้องได้ด้วยเช่นกัน อีกเลนส์หนึ่งที่ให้มาแล้วก็เราไปลองถ่ายวิดีโอมาก็คือเลนส์ Ultra Wide Ultra Wide ก็ถ่ายได้เหมือนกันเลยคือ Full HD 30 แล้วก็เหมือนกันเลยกับเลนส์หลักครับถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยยังพอโอเคอยู่ แม้ว่าจะไม่ได้โหดเวอร์ๆถ้าอยากให้มันดีที่สุดก็เหมือนเลนส์หลักครับต้องไปปิดกันสั่น EIS มุมมองกว้างขึ้นมาก แล้วก็ frame rate นิ่งขึ้นเวอร์ๆอย่างกล้องหลักอะตอนที่มันเปิดกันสั่นกับปิดกันสั่นอะมันจะรู้สึกว่าแบบถ้ามือนิ่งๆอะมันจะไม่ได้ต่างกันเยอะแต่เลนส์ Ultra Wide อะคือแบบเหมือนหน้ามือกับหลังมือเลยครับสมมุติว่าคุณเปิดกันสั่น EIS แล้วกันเนาะช่วงกลางคืน คุณอาจจะได้คะแนนประมาณสัก6เต็ม10 แต่ถ้าปิดกันสั่นคุณได้8เต็ม10 เลย แต่ว่าย้ำอีกทีนึงครับว่ามันมืดนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นวิดีโอ ถ้าเป็นกลางคืนเมื่อไหร่มืดมาก noise ขึ้นค่อนข้างง่าย ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าครับเป็นความละเอียด 8 ล้าน แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้แค่ Full HD 30 มันก็เลยกับกล้องหลัก เท่าที่ลองใช้งานมานะ 1 น้องไม่มีกันสั่น EIS มาให้ ดังนั้นปัญหาเฟรมฉีกเฟรมขาดอะไรเงี้ยจะไม่มี แล้วก็กันสั่นที่มันดูโยเยโยเยเนี่ยนะครับก็จะไม่มีด้วยเช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งที่น้องทำได้ก็คือน้องสามารถที่จะใส่ LUT ได้ LUT เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ใน V Series เหมือนกันนะ V 30 V 30 Pro อะไรเงี้ยถ้าคุณไม่อยากจะมาแต่งสีวิดีโอ คุณก็สามารถใช้งาน LUT พวกนี้ทำให้สีวิดีโอของมันเนี่ยเหมือนโดนย้อมมาแล้ว แล้วก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 720p วิดีโอกล้องหน้าช่วงกลางวันเนี่ยค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยก็คล้ายๆเลยกับเลนส์หลักก็คือจะมีอาการแบบเฟรมย้วยบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ไม่สามารถที่จะปิดตัว กันสั่น EIS ได้ มันจะพยายามทำให้นะบางที frame rate มันไม่นิ่งเลยแล้วจะแบบหงุดหงิดนิดนึงก็บอกไว้ก่อนว่านี่คือจุดพิจารณาในการใช้งานวิดีโอกล้องหน้าน้องเขาก่อนที่เราจะไปเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยขออนุญาตเสริมให้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีลูกเล่นเสริมเนี่ยให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะอันดับแรกก็คือตัวกรอบรูปถามว่าทำไมกรอบรูป vivo ถึง proud to present มากถ้าเป็น vivo V30 หรือ V30 Pro เราสามารถเซตตั้งแต่แรกได้เลยว่าเวลาเราถ่ายทุกครั้งเนี่ยช่วยเติมกรอบรูปให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นกล้องที่แบบโหดมากๆเนาะแต่ Y เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนทั่วๆไปบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากจะใส่กรอบรูปแต่บางคนชอบไงเอ้ยรูปนี้โอ้โหถ่ายมาแล้วมันติดคลิ มือถือราคาไม่ถึงหมื่นเราถ่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอยากจะไปทำกรอบเท่ๆโพสต์ลง Facebook vivo ก็ใจดีครับแถมกรอบมาให้แต่ว่าต้องไปทำทีละแผ่นเท่านั้นนะให้เรามาที่รูปภาพของเราแล้วก็กด edit ข้างล่างนี่เห็นไหมแก้ไขเสร็จปุ๊บเนี่ยเลื่อนลงมาด้านหลังนิดนึงครับมันจะมีคำว่ากรอบในนี้เนี่ยจะมีกรอบรูปที่คล้ายๆกับรุ่นพี่อยู่อย่างเช่นตัวลายน้ำแบบนี้เป็นแผ่นขึ้นมาแบบนี้หรือจะเป็นกรอบแบบนี้ที่มีคำว่า vivo อยู่มีให้เลือกเยอะมากใครชอบใช้งานกรอบรูปนะ vivo Y100 5G มีกรอบรูปมาให้ได้ใช้งานอย่างถัดมาที่อยากจะพูดก็คือตัวโหมดกลางคืนของเขาคือโอเคโหมดกลางคืนเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้ในการถ่ายเวลาที่มันมืดมากๆถูกไหมเวลามืดมากๆเนี่ยกล้องมันก็จะ slow speed shutter ให้อาจจะแบบ1วิหรือ2วิอะไรเงี้ยก็ว่าไปเพียงแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ย vivo เขาใส่ฟิลเตอร์กลางคืนมาให้ด้วยถามว่าผมได้ใช้บ่อยไหมไม่ได้ใช้บ่อยครับแต่ว่าฟีเจอร์เนี้ยมันจะมีอยู่แค่ใน V Series หรือไม่ก็ X Series ของ vivo เท่านั้นคนที่ชอบใช้งานฟิลเตอร์แบบกลางคืนเท่ๆสวยๆผมว่าคุณเห็นแค่นั้นคุณกรี๊ดละคุณดูไอ้ไฟข้างหลังผมนะอะไรที่แบบถ่ายเกี่ยวกับกลางคืนหรือมีไฟสีเหลืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับพวกตึกพวกวิวอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะสวยมากเห็นไหมใครชอบฟิลเตอร์กลางคืนของ V Series หรือ X Series Y100 5G ให้ด้วยอย่างที่3ครับก็คือฟีเจอร์วิดีโอคู่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะถ่ายวิดีโอคู่นะคุณต้องมาที่เพิ่มเติมแล้วก็วิดีโอคู่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ setting ได้อิสระนะคุณจะปรับขึ้นปรับลงให้ใครอยู่เยอะอยู่น้อยอะไรเงี้ยก็ปรับได้แต่ว่าจะใช้งานได้แค่เลนส์หลักเท่านั้นเลนส์ ultra wide เนี่ยใช้ไม่ได้สวิชกล้องได้นะครับจะเอาใครบนใครล่างแต่ง beauty ให้คนในรูปก็ได้อะแล้วแต่คุณ Quality ก็สามารถปรับได้สูงสุดที่เป็น Full HD 27 เฟรมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นคนคิด setting นี้แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วถามว่ามีใครได้ใช้บ้างฟีเจอร์นี้ผมเห็น TikToker หลายๆท่านได้ใช้อาจจะเป็นแบบเอ้ยเราไปตรวจบ้านนู่นนี่นั่นเนาะให้เห็นหน้าเราด้วยให้เห็นอาคารที่เรากำลังเดินไปอยู่ด้วยวิดีโอมุมมองคู่มันทำคอนเทนต์พวกนี้ได้ครับนี่คือลูกเล่นเสริมจากกล้องของ vivo Y100 5G ที่ผมได้ไปลองใช้งานมานะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมว่ามันเป็นกล้องที่เหมาะกับคนที่เน้นใช้งานทั่วไปถ่ายให้สวยง่ายถ่ายให้สนุกง่ายฟีเจอร์ที่ V Series รุ่นพี่มีเขาให้มาครบอีกการใช้งานหนึ่งก็คือ IG Story อันนี้น้องๆชอบถามกันมาบ่อยมากพี่ IG Story ลื่นหรือเปล่าคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ่ายทั่วๆไปนะไม่มีปัญหาโอเคแต่ถ้าคุณไปใส่เอฟเฟกต์ที่มันเยอะมากๆน้องจะมีอาการกระตุกก่อนประมาณสัก2วิแรกหลังจากนั้นก็จะเริ่มลื่นอย่างเช่นไอตัว track ใบหน้าเป็นรูปกระต่ายใส่เขาใส่อะไรเงี้ยหรือว่าเอฟเฟกต์ฟรุ้งฟริ้งเวอร์ die cut ฉากหลังเวอร์อะไรเงี้ยครับน้องจะมีอาการกระตุกกระตุกนิดนึงในช่วง 2-3 วิแรกบอกไว้ก่อนเลยว่า IG Story ถ้าจะไปถ่ายนะแนะนำว่าอย่าใส่เอฟเฟกต์ที่มันใหญ่เกินไปถัดไปเป็นเรื่องของการเล่นเกมต้องบอกก่อนว่า vivo Y100 5G เนี่ยให้สเปคมาไม่ได้สูงเวอร์ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อมาเพื่อเล่นเกมหนักๆนะผมจะแนะนำให้คุณเพิ่มเงินไปเอา vivo V30 จะดีกว่าแล้วมันเล่นเกมได้ขนาดไหนกันเผื่อผมจะทำใจได้ ROV ผมไปลอง hack มาแล้วนะ ให้มันเล่นแบบ 110 frame rate มันเล่นได้ แต่ว่า setting ที่เหมาะสมกับน้องที่สุดเนี่ยคือ 60 เฟรม ถ้าเปิด 60 เฟรม เปิดกราฟิกระดับสูง frame rate 60 เล่นไปสัก 20 นาที 30 นาทีเนี่ย frame rate 60 เกาะๆเลยครับ แล้วก็ความร้อนขึ้นมันน้อยมาก feeling การ touch ดีลำโพงดี แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นจอแฟลตครับ เวลาเราใส่ skill หรือว่าเวลาเราเล่นกดสั่งซื้อของร้านค้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยหลุดจอเท่าไหร่ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ 2 เล่นนานๆ มันไม่ค่อยปวดข้อมือครับ มันบางมากนะครับ สมมติผมเล่น RoV สักชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเป็นมือถือที่แบบเครื่องมันหนากว่านี้หรือว่าหนักกว่านี้นะ มันจะรู้สึกแบบไม่สบายมือละ มันจะรู้สึกแบบเออต้องวางต้องพักหน่อยหนึ่งละไอเนี้ยไม่ครับ สบายชิวๆ ตัวฝาหลัง Eco Leather เนี่ยของตัวสีม่วงนะ มันจะไม่ทิ้งคราบมือไว้ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะวัสดุด้วยหรือเปล่า แต่ว่าเวลาจับเครื่องแล้วเล่นเกมเนี่ย feeling ค่อนข้างดี RoV ถ้าเกิดว่าจะให้คะแนนในความลื่นนะ ผมคงให้ประมาณสัก 9 เต็ม 10 แล้วกันในการเล่นเกมแบบ 60 เฟรม มันจะมีบางจังหวะบวกกันแบบหนักๆจริงๆอ่ะ fight โบ๊ะบะอันสุดท้ายอะไรเงี้ยหรือว่าโดนลุมสกรรม5ต่อ1เลยครับ frame rate มันจะร่วงลงมาเหลือ 45 เฟรมเนี่ยประมาณสัก 1-2 วิก็เลยให้คะแนนได้แค่ 9 เต็ม 10 อีก setting หนึ่งที่ไปลองเล่นมาก็คือ RoV ปรับสูงแล้วก็ 110 เฟรม ซึ่งผมไม่ได้คาดหวังว่าปรับสูงเล่นเนี่ยมันจะลื่นแต่มันลื่นครับอาจจะไม่ได้เกาะ 110 เฟรมแบบยาวๆนะอยู่ที่ประมาณแบบ100นึง90 80อะไรเงี้ยแต่มันก็ถือว่าลื่นมากถ้าเราไป hack แล้วเทียบกับราคานี้ด้วยนะ มันยิ่งคุ้มเข้าไปอีกดังนั้นใครจะซื้อไปเพื่อเล่น RoV 120 แบบ hack มันเล่นได้ แนะนำอย่างนี้ว่าถ้าจะซื้อไปเล่น RoV 120 ปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดแล้วกัน แล้วก็เปิด 120 เล่น ผมว่ามันจะเกาะ100 up ขึ้นไปแล้วก็จอมันเป็น 120 ครับดังนั้น feeling ความลื่นที่ได้มานี่คือแบบโหสวรรค์มาก ยิ่งเล่นตัวพริ้วๆอ่ะ feeling มันเกินราคาไปแล้วครับเอาจริงอีกการใช้งานหนึ่งของเกม RoV ก็คือเล่นไปบันทึกหน้าจอไป ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าบันทึกหน้าจอเนี่ย frame rate จะ drop ค่อนข้างเยอะดังนั้นแนะนำว่าถ้าซื้อไปนะเหมาะสำหรับคนที่เล่นเฉยๆซะมากกว่า อีกเกมหนึ่งที่ไป test มาก็จะเป็นเกม Free Fire เท่าที่เราไปลองเล่นมานะปรับทุกอย่างสุดหมดแล้วก็เปิดกราฟิกเป็น 60 เฟรมลื่นนะครับลื่นแบบสบายๆหายห่วงเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือจอตัวนี้มันเป็นจอ AMOLED feeling การ touch หรือว่าสีสันหน้าจอตอนเล่นเนี่ยครับมันดีมากๆลำโพงคู่มีมาให้สามารถปรับ volume ได้แบบ 70-80%โดยที่เสียงยังดังเว่อร์ๆอยู่ดังนั้นคนที่ซื้อไปเล่น Free Fire จัดไปได้คะแนนสำหรับสาย Free Fire 10 10 เอาไปไม่ติดอะไร อีกเกมหนึ่งก็จะเป็นเกม PUBG Mobile ซึ่ง PUBG Mobile เนี่ยต้องบอกก่อนว่าน้องจะปรับกราฟิกได้แค่ราบรื่นหรือว่าสมดุลแล้วก็ frame rate เป็น 40 เฟรมเท่านั้นไม่สามารถเปิด 60 frame rate เล่นได้โอเค ถ้าคุณต้องการความลื่นแบบ 60 ตัวนี้ให้ไม่ได้ครับผมพยายาม hack แล้วนะก็ hack ไม่ได้ แต่ถ้าโอเคคุณรับได้กับ 40 เฟรมแล้วต้องการความลื่นแบบ 40 เกาะๆเนี่ยน้องให้ได้ frame rate โดยเฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 38-39 เฟรมก็ถือว่าลื่นนะสำหรับผมแล้วเนี่ย rate ราคานี้เล่น 40 เกาะๆได้นี่ก็ถือว่า happy แล้วใครที่ชอบเล่นเกม PUBG Mobile ต้องการแบบ 40 เฟรมแบบลื่นๆเกาะๆมีลำโพงคู่แยกเสียงซ้ายขวาได้ดีเวอร์ๆตัวนี้มีให้ หรือจะเป็น gyroscope ครับ ตัวนี้ gyroscope ดีมากทั้งที่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น gyro นะ แต่ว่าลองขยับซ้ายขยับขวาดูแล้วก็ถามแบงค์เกมจ๋าที่เขาไป test เกมมาเขาบอกว่าเออ gyroscope มันดีว่ะคะแนนสำหรับสาย PUBG 8 เต็ม 10 จริงๆอยากให้ 9 นะ แต่ว่าแบบเออมันได้แค่ 40 เฟรมอ่ะก็ติดอยู่นิดนึง สุดท้ายที่ไปลองเล่นมาก็จะเป็น eFootball คล้ายๆกันเลยกับ PUBG ครับ ปรับ setting ได้สูงสุด frame rate ก็จะได้อยู่แค่ประมาณแบบ 40 เฟรมเท่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะ CPU ยังใหม่เกมยังไม่ได้ optimize ให้หรือยังไงส่วนใหญ่นะ eFootball จะเปิด 60 ได้เนาะแต่ถามว่า 40 มันลื่นไหมมันก็ลื่นแบบ 40 ครับใครจะซื้อไปเพื่อเล่น eFootball ตอนนี้นะยังได้แค่ 40 เฟรมอยู่คะแนนสำหรับ eFootball ก็ประมาณ 8 เต็ม 10 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับลื่นนิ่ง smooth จอสวย touch ดี ลำโพงดังแต่ได้แค่ 40 เฟรม นี่คือการทดสอบเกมของพวกเราครับ และการทดสอบเกมเพิ่มเติมแบบละเอียดแบงค์เกมจ๋าทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยวลองแวบไปดูได้ที่ช่องเกมจ๋าแล้วกันเนาะ part สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ความร้อน ความเร็วในการชาร์จ การรับสัญญาณ 5G แล้วก็ Wi-Fi ว่าน้องเป็นยังไงบ้างกับราคานี้อันดับแรกก่อนเลยแบตเตอรี่ ตอนใช้งานทั่วๆไปเนี่ยน้องค่อนข้างอึดนะ อย่างที่บอกว่าน้องเป็น Snapdragon 4 Series ตอนนั้นเขาทำมาเนี่ยประเด็นหลักเลยคือประหยัดพลังงานก่อน ถ้าเอาไปใช้งานทั่วๆไปอย่างเช่นการดูหนังฟังเพลงเลยครับ1ชั่วโมงนะ ถ้าเล่นผ่าน Wi-Fi เนี่ยจะลดไปประมาณ 7%ถ้าเล่นผ่าน 5G 1 ชั่วโมงจะลดไปประมาณ 10%ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อึดมากๆ แล้วก็ความร้อนน้อยมาก ถ้าใช้งานเบาๆ ความร้อนแทบจะไม่สูงขึ้นมาเลย ถ้าเอาไปเล่นเกมอย่าง RoV อย่างเล่นผ่าน Wi-Fi 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ 13%ซึ่งถือว่าอึดมากๆ อึดจากตัวซอฟต์แวร์ด้วย อึดจากตัว CPU ด้วย อึดจากตัวมิลลิแบตเตอรี่ระดับ 5,000 มิลลิแอมด้วย และถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นเกมผ่าน 5G ปรับสูงสุดเล่น เปิดแสงสว่างเยอะๆ อย่างผมไปเค้นน้องมานะว่าอยากรู้ว่าสุดๆที่น้องจะลดได้เนี่ย1ชั่วโมงอยู่ที่เท่าไหร่ สุดๆที่น้องจะลดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 24%แต่อันนี้คือเค้นทุกอย่างแล้วนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอระดับ Full HD ก็ไปลองถ่ายวิดีโอมาเผื่อว่าบางท่านจะไปทำคลิปทำคอนเทนต์ถ่ายวิดีโอ 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 16%อึดไหมอึดมาก อย่างที่บอกว่าน้องทำมาเพื่อให้มันอึด <laughs> และคุณไปถ่ายวิดีโอแค่ Full HD อะครับระดับ 4 Gen 2 มันเหลือเฟืออยู่แล้ว อีกหนึ่งเรื่องก็คือความร้อน ความร้อนตอนใช้งานทั่วๆไปเนี่ยอย่างที่เล่าไปครับว่าน้องไม่ได้ร้อนขึ้นมาเยอะมาก แต่ถ้าคุณเอาไปเล่นเกม อย่างเช่น RoV หรือ PUBG ปรับสุดอะไรเงี้ยครับความร้อนสูงสุดที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42.8 องศา อุณหภูมิสูงขึ้นมาจากค่าตั้งต้นเนี่ยประมาณ 12 องศาที่ก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะไม่ได้เย็นเจี๊ยบเวอร์ๆแล้วก็ไม่ได้ร้อนเวอร์ๆสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของความเร็วในการใช้งาน Wi-Fi แล้วก็ 5G อยากจะบอกนิดนึงว่าตัวน้องเนี่ยมีโมเด็ม 5G ที่เก่งมากๆนะก็คือ Snapdragon X61 หรือว่า Snapdragon X61 เป็นโมเด็ม 5G ประจำปี 2024 นี้เลย เพียงแต่ว่าโมเด็ม Wi-Fi เนี่ยไม่โหด Wi-Fi ยังเป็นแค่ Wi-Fi 5 อยู่ดังนั้น ถ้าคุณเอาไปใช้งาน Wi-Fi ที่บ้านสมมติคุณติดเน็ต 500 เมกก็แล้วกันอ่ะ500/500 1000/1000 อะไรเงี้ยแล้วคุณเอาน้องไป run speed test เน็ตแล้วคุณตกใจว่าทำไมเน็ตคุณได้แค่ 300 เมกไม่ต้องตกใจครับ มันเป็นข้อจำกัดหรือบาร์สุดท้ายแล้ว Wi-Fi 5 เนี่ยมันจะได้แค่นี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 350/350 ทีนี้ในเรื่องของการใช้งาน 5G ก็จะเป็นจุดที่น้องเก่งละเพราะว่าโมเด็ม 5G ตัวใหม่อะเนาะผมให้ดูก่อน 5G ที่ผมไป test มานะ <laughs> ผมเองยังตกใจเลย อันนี้คือแถวบ้านผมนะ ซึ่งปกติแล้วมันจะวิ่งอยู่แค่ประมาณแบบ 500 เมก600 เมกสำหรับมือถือ rate ราคาไม่เกินหมื่นคุณดู <laughs> ทะลุไป 700 อ่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คุณดูก่อนหน้านั้นดิ ผมพยายามเดิน test ไปเรื่อยๆนะ 600 400 600 400 คุณดูดิ แค่ซื้อมาปล่อย hotspot 5G อ่ะความเร็วระดับนี้คือคุ้มแล้วนะครับ เร็วกว่าเน็ต Wi-Fi อีกคิดดูดิ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นตัว fast charge ของเขา fast charge ของเขาที่ให้มาเนี่ยในกล่องเลยนะ 80 วัตต์ถามว่ามันเร็วเวอร์ไหมมันก็เร็วเวอร์นะ0ถึง80 ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง คุณสลึมสลือตื่นนอนมาตอนเช้าจะไปเรียนอย่างเงี้ยเอ้ยยังไม่ได้ชาร์จมือถือเลยว่ะเอาไงดีวะ vivo ของเราเครื่องละไม่กี่บาทเองเสียบ 80 วัตต์เข้าไปอาบน้ำออกมาเต็ม นี่คือทั้งหมดของผมกับน้อง vivo Y100 5G อย่างที่บอกไปว่าน้องเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป เรื่องของความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคา เรื่องของศูนย์บริการ เรื่องของประกัน เรื่องของของแถม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ pre-order อย่างแรกคุณจะได้เลยคือตัวประกันตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะเพิ่มจาก 1 ปีเป็น 2 ปี ประกันหน้าจอแตก 2 ปี 1 ครั้งฟรี รวมถึงตัวฟิล์ม ถ้ามันเกิดแบบเอ้ยฟิล์มร่นฟิล์มอะไรขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนฟิล์มอยากทำความสะอาดเครื่องที่ศูนย์ทำให้คุณฟรี ภายในกล่องมีเคส มีฟิล์ม มีสายชาร์จ มีหัวชาร์จ มีเข็มจิ้มซิม คู่มือบัตรรับประกัน ครบทั้งหมดแล้วอยู่ในนั้น ใครที่เป็นสายใช้งานทั่วไปอะเนาะ เอาสเปคคุ้มๆนะครับ แบตอึด ชาร์จไว ดูหนังฟังเพลงดีอะไรเงี้ย อ่ะจัดได้ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือพี่ๆไรเดอร์ ถ้าเป็นไรเดอร์นี่เหมาะเลยนะ อย่างน้อยๆไรเดอร์หนึ่งละ คุณไม่มีกันสั่น OIS ซึ่งเมื่อก่อนเป็นข้อเสียนะ แต่ตอนนี้กลายเป็นข้อดีละ ก็คือไม่ต้องกังวลว่าเซ็นเซอร์มันจะพังไหม บางทีเราไปหนีบไว้กับตัวแฮนด์รถอย่างเงี้ยกึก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 อ่ะไม่ต้องกลัว หรือจะเป็นแบบการกันน้ำกันฝุ่น IP 54 อย่างเงี้ย ขับรถอยู่มีฝนตกปรอยๆ ก็หาร่มเงาแถวนั้น แวะจอดเก็บเครื่องก่อนอะไรเงี้ย ได้ จริงๆแล้ว target ของ vivo Y100 เนี่ยมันก็มีเยอะมากนะ เพื่อนๆ สามารถไปลองจับลองคลำสอบถามโปรโมชั่นกับน้องๆพนักงานขายได้ที่ช็อป vivo ใกล้บ้านได้เลย ใครอยากทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ vivo Y100 5G สามารถขอมาได้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวทำให้ หรืออยากเทียบกับตัวไหนขอมาใน rate ราคาต่ำหมื่นช่วงนี้กำลังดุเดือดเลยนะ อาจจะทำคลิป VS หรือว่าทำคลิปรวมสักคลิปหนึ่งแนะนำนะ ถ้าจะซื้อจริง pre-order ช่วงสงกรานต์อย่างน้อยก็ได้มือถือฝากพ่อแม่ละหนึ่งเครื่องดีๆเลยนะครับอ่ะอย่าลืมไปดูคลิปพรีวิวแล้วก็คลิปทดสอบเกมเพิ่มเติมช่องแบงค์เกมจ๋าด้วยนะครับจะได้ครบในเรื่องของข้อมูลนะ